วันนี้มาตลาดยิ่งเจริญหรือตลาดสะพานใหม่ มาหาอาหารเจทาน มาดูบรรยากาศอาหารเจ นี่นี่ชุดเส้นไหว้ใช่ไหม อ๋อผลไม้มงคลนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือกลุ่มบุคคลนะครับ แต่ในทางพุทธศาสนาเราเนี่ย มงคลนี้ต้องเกิดจากการปฏิบัติหรือการดำรงตน เช่น มงคลสามสิบแปดประการข้อแรกนะอเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาลเป็นต้นการคบบัณฑิตเป็นต้น การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเช่นคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะฮะ หรือการงานไม่ค้างค้างครับอย่างนี้เป็นมงคลในทางศาสนา นั้นถ้ามีเวลาเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะมาพูดเรื่องมงคลให้ฟัง
โอ้ ขนมครกเจ
บรรยากาศ การทานเจกินเจครับ โอ้คึกคัก ยิ่งตลาดยิ่งเจริญเนี่ยตลาดยิ่งเจริญเนี่ย เขาจัดเลยครับเก้าวันเก้าคืนเนี่ยแล้วก็ขายของที่ เป็นขายอาหารเจเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนอาหารที่ไม่ใช่เจนี่นู่นเนี่ยไปขายอยู่ด้านนอกนะ สายบุญที่กินเจก็มาทานมาหาซื้อกันนะฮะ แล้วก็อาหารแต่ละอย่างก็ดูน่ากินน่ารับประทานดูอร่อย แม่คงแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสโออาปราศัยดี โอเคเลยครับตลาดเนี่ยก็ปรับปรุงแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะดู ดูเลยครับสะอาดมาก ดูแลอย่างดี เป็นตลาดที่สะอาดมากขอยอมรับเลยนี่ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ทุกทุกโซนครับในบริเวณด้านนี้จะเป็นอาหารเจทั้งหมด นี่ก็เจ อร่อยก็บอกร้านนี้อร่อยมากดูหม้อแต่ละหม้อครับเบิ่มเทิมเลย แล้วก็ขายเกลี้ยงขายหมดไม่เหลือเลย นี่แสดงว่าขายดีมากเลยครับ มาดู เหลืออยู่แค่ก้นหม้อแล้ว แม่ค้าได้ยินนะก็เลยบอกว่าอ๋อที่ขายดีนะคะตักให้เยอะๆค่ะ
อ๋อเจอร่อย
เออตักเยอะๆดูครับแม่ค้าตักโอ้ จะขายได้หมดเร็วๆเป็นกลยุทธ์บอก
อ๋อ ไม่ไม่ไม่
ให้คนมาซื้อเห็นว่าโอ้ร้านนี้ขายดี
ที่หลวงขี้เกียจถือกลับ
<laughs> ไม่หรอกครับคือขายอาหารอร่อยด้วยครับกับข้าวอร่อยแล้วก็ขายดีด้วย เนี่ยตักโอ้แกงเบอเริ่มเทิมเลยถุงเบอเริ่มเทิมเลยนะนะ ครับดูเลยขายถูกมากเลยครับน่าซื้อไปรับประทานนะ การค้าขายครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเนี่ย อัธยาศัยของแม่ค้าเนี่ย สำคัญมาก ลงลงมาก็คือเรื่องของอาหารเนี่ยรสชาติอะไรต่างๆคนโบราณก็บอกครับหน้าตาเป็นหน้าต่างของหัวใจจริงแท้แน่นอนเลย
บรรยากาศอาหารเจคึกคักมากครับ
หน้าตาก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะมันทำให้เราเนี่ย
คนมาซื้อทานกัน
สนใจสะดุดตาสนใจ
แสดงว่าคนไทยเนี่ยกินเจเยอะมาก
สีสันของอาหาร บุคลิกภาพของแม่ค้าความสะอาดสะอ้านความเป็นระเบียบการวางการจัดวางอะไรต่างๆพอมันดูน่าสนใจก็สะดุดตา พอคนเข้ามาคบหาก็สะดุดใจ อุ๊ยอร่อยรสชาติดี นะ กับข้าวอร่อยรสชาติดี แม่ค้าก็อัธยาศัยดีราคากับอาหารก็เหมาะสมไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปจริงๆเวลาเราต้องการกำไรนะ ถ้าเราคิดกำไรแพงเนี่ยบางครั้งมันได้น้อย แต่ถ้าเราคิดกำไรน้อยบางครั้งเนี่ยครับมันก็ได้เยอะ ความหมายก็คือขายขายกำไรน้อย แต่ขายปริมาณเยอะ เพราะว่าคนที่มาซื้อ เขามีกำลังซื้อแล้วก็จะซื้อซ้ำๆๆๆนะครับ เช่นถ้าเราจะกินกำไรแต่ละชิ้นแต่ละถุงเนี่ยสิบบาท ยี่สิบบาทเราก็ได้ครั้งเดียวแต่ถ้าเรากินกำไรสักห้าบาท เราอาจจะขายได้ถึงสิบถุงยี่สิบถุงสามสิบถุงเนี่ยกำไรก็เพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็คนที่ซื้อไปเขาก็ประทับใจอาจจะไปบอกต่อๆว่าร้านนี้ถูกราคาดีราคาถูกอาหารอร่อยรสชาติดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งมาเพิ่มกำไรให้กับเราก็ไปอีกนะครับ งั้นวันนี้ก็เลยได้เดินทางไปที่ตลาดยิ่งเจริญครับไปสำรวจอาหารเจ แม้ตัวผมเองจะไม่ได้ทานเจก็ตามนะครับคือไม่ได้ทานเจเป็นกิจลักษณะแต่ถามว่ากินไหมก็กินปกตินี่แหละ อาหารเจมันก็อร่อยเลย <laughs> อร่อยนะนานๆทานทีก็อร่อยครับทำคือเขาทำด้วยความพิถีพิถันทำด้วยแรงศรัทธานะครับโอเคนะครับขอทุกท่านมีความสุขสนุกกับงานสวัสดีครับ